ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของโค้ชซิโก้ที่มีข่าวว่าจะไปคุมทีมในต่างแดนโดยมีสื่อฟุตบอลของอาเซียนรายงานว่าสโมสรอองอัญญาลายทีมดังแห่งศึกวีลีกในประเทศเวียดนามแสดงความสนใจที่ดึงตัวโค้ชซิโก้อดีตกุนซือทีมชาติไทยไปร่วมงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ทางด่วนเงียนดึกประธานสโมสรได้ทำการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่เพื่อจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่คืนอีกครั้งโดยการเซ็นสัญญากับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองอดีตกุนซือและเป็นตำนานนักเตะของสโมสรอองญาลายที่เคยพาทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์วีลีกสองสมัยและแชมป์เวียดนามซุปเปอร์คัพสองสมัย อีกทั้งยังเคยคุมทีมอองอัญญาลายในปี สองพันหก และปี สองพันสิบ โดยปี สองพันสิบ โค้ชซิโก้สามารถพาทีมคว้ารองแชมป์ฟุตบอลถ้วยเวียดนามไปได้ซึ่งสัญญาเบื้องต้นทางสโมสรอองอัญญาลายเซ็นสัญญากับโค้ชซิโก้เป็นเวลา สอง ปี ค่าเหนื่อยเดือนละ แปดแสน บาท โค้ชซิโก้ก็จะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ โดยด่วนเงียนดึก บิ๊กบอสสโมสรขององอัญญาลายให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศตัวเองว่าดีลของโค้ชซิโก้ใกล้จะบรรลุข้อตกลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว และหวังให้โค้ชซิโก้ปลุกกระแสทีมองอัญญาลายให้กลับมาคืนความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งล่าสุดมีการยืนยันจากทางเพจ Facebook ของสโมสรองอัญญาลายว่าได้มีการแต่งตั้งเกียรติศักดิ์ เสนาเมืองเป็นกุนซือคนใหม่ให้กับสโมสรองอัญญาลายในฤดูกาลหน้าค่อนข้างแน่นอนแล้วซึ่งหลังจากข่าวดังไปทั่วโซเชียลซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกกับเรื่องนี้ในเพจบีบางปะกงถึงการตัดสินใจไปรับงานคุมทีมฮองอัญญาลายในศึกวีลีกประเทศเวียดนามว่าตนเองนั้นได้รับการติดต่อจากประธานสโมสรดวนเงียนดึกอยากให้ผมกลับมาช่วยปลุกทีมให้คืนความยิ่งใหญ่เหมือนดังช่วงยุคที่ผมยังค้าแข้งอยู่เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วที่เราพังงาดคว้าแชมป์วีลีกได้อย่างสุดยอดซึ่งผมก็ตัดสินใจเรื่องนี้อยู่นานมากเหมือนกันเพราะมีภารกิจรัดตัวอยู่กับบริษัทสปอร์ตฮีโร่ที่มีโปรเจกต์และโครงการต่างๆมากมายแต่ทางบอสดึกเขามาขอให้ผมไปช่วยเพราะนักเตะดาวรุ่งในทีมหลายคนโหวตกันแล้วว่าอยากให้ซิโก้กลับมาเป็นกุนซืออีกครั้งซึ่งผมก็เพิ่งจบหลักสูตร Pro License มาแล้วด้วยถ้าไม่ได้เอาวิชาไปใช้จริงเกรงว่ามันจะเสียของดังนั้นเมื่อมีโอกาสที่จะใช้ความรู้ตรงนี้โดยตรงก็ไม่อยากจะเสียไปและยังถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณบอสดึกไปในตัวด้วยส่วนในเรื่องของสัญญาตอนแรกตนจะขอทำแค่ปีเดียวแต่ท่านประธานบอกว่าไหนๆก็รับงานแล้วก็อยู่ไปเลยสองปี จะได้เป็นเนื้อเป็นหนัง ซึ่งทางบอสใหญ่อองอัญญาลายตั้งเป้าไว้ว่าปีแรกขอให้ตนพาทีมติด top five ของตารางก็พอใจแล้ว ส่วนขุมกำลังนักเตะที่จะใช้งานตอนนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้ เพราะยังไม่ได้ไปดูจริงว่าเป็นยังไง รู้แต่ว่าหลายคนเคยเป็นผู้เล่นเยาวชนของสโมสรที่ตนยังค้าแข้งอยู่ที่นั่น รวมทั้งเหงียนคงเฟืองซุปเปอร์สตาร์ของทีมที่ตอนนี้ให้สโมสรโฮจิมินห์ซิตี้ยืมตัวไป ก็คงจะดึงกลับมาเป็นแกนหลักของทีมชุดนี้ด้วย และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชซิโก้ในเพจบีบางปะกงนะครับ ส่วนในเรื่องของสัญญา หรือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้น ถ้ามีความคืบหน้ายังไง ทางเราจะเอาข่าวมาลงบอกเพื่อนๆในเพจ BK โลกของฟุตบอลให้ทราบกันนะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ